ตอนที่ขึ้นสูงสุดนี่มีถึงหนึ่งร้อยสิบสาขาเลย
ฮะ ใช่ฮะ
ตอนนั้นเฉลี่ยปีหนึ่งยอดขายไงบ้างครับพี่
ก็ ใกล้ๆสองร้อยล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมเว็บไซต์ Thai Franchise Center นะครับหรือว่าติดตามผ่าน YouTube Channel ของ Thai Franchise นะครับวันนี้โอกาสดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมได้เข้ามาอยู่ในส่วนของอาณาจักรธุรกิจร้านกาแฟสดบ้านไร่กาแฟนะครับจังหวัดสระบุรีวันนี้แขกรับเชิญพิเศษมากๆนะครับเป็นคุณสายชนพยาวน้อยนะครับเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์บ้านไร่กาแฟเลยสวัสดีครับพี่สายชนขออนุญาตเรียกพี่สายชนนะครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เลยครับ
อยากให้พี่สายชนย้อนอดีตนิดนึงจุดเริ่มต้นของบ้านไร่กาแฟนะครับ
ย้อนไปสองทศวรรษนะยี่สิบสองปีก็ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเปิดร้านอ่ะก็ยี่สิบสองปีกว่าๆ
อืมครับ ครับ
แต่จริงๆเราต้องเตรียมการตั้งแต่ปีสามสิบแปดถ้าสามสิบแปดเนี่ยกาแฟเริ่มมีเป็นกาแฟกระป๋องกาแฟบรรจุกระป๋องเมื่อก่อนจะมีแค่
อืม
instant แล้วก็มีแก้วตั้งไว้ให้ในร้านสะดวกซื้อแล้วก็กดน้ำร้อนเครื่องดื่มชูกำลังยังครองตลาดปั๊มยังไม่มียูนิฟอร์มในยุคนั้นคนเข้าปั๊มเพื่อไปเติมน้ำมันแล้วก็ร้านอาหารไม่เยอะถ้ามาแถวสระบุรีก็จะมีก็ว่า
อืม อืม
ปั๊มใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือสามสิบแปดกาแฟก็เริ่มบรรจุเข้าไปในกระป๋องก็ดังพอมาปีสี่สิบบ้านไร่ก็เกิดก็เป็นกาแฟที่ชงทีละแก้วจึงเรียกว่ากาแฟสดเนี่ยเพราะชงสดๆนั่นที่มาของคำว่าตรงนั้นแล้วมันประสบความสำเร็จมากในปีสี่สิบซึ่งปีนั้นเศรษฐกิจล่มแต่เราได้เกิด
อืม อืม พื้นเพก็คือเป็นคนจังหวัดสระบุรี
เรียนสถาปัตย์จุฬา
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจกาแฟแต่อย่างใด
ไม่เกี่ยวไม่มีวิชาการจัดการอาจจะเกี่ยวกับการออกแบบโดยความที่ผมเป็นสถาปนิกผมก็ออกแบบให้เป็นร้านซึ่งมันก็เป็นที่แปลกมีเอกลักษณ์
อืม มีคนถามผมเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมบ้านไร่กาแฟต้องจุดเริ่มต้นจากปั๊มน้ำมันเนี่ย
เราจบใหม่กันมาเพื่อนก็จะทำร้านอาหาร
ครับ
gift shop อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ทำไมเราถึงต้องมาทำร้านกาแฟก็เพราะว่ามันไปเห็นว่าปั๊มคนเยอะไงไปนับดูกาแฟมันขายดีว่ะก็เห็นว่าตลาดมันมีก็เลยเลือกเอาที่ปั๊มเพราะการต่อสู้ต่ำมันมีช่องทางอยู่เพื่อนบอกว่ามันเอ้ยไม่มีไม่มีคนเห็นมากกว่าความต้องการนี้มีแต่ไม่มีคนเห็น
อืม อืม ตอนนั้นพี่สายชนคือทำงานประจำอยู่เป็นสถาปนิกอยู่
แลน แลนด์เฮาส์
แล้วพี่ออกมาทำของบ้านไร่กาแฟเป็นธุรกิจส่วนตัวตัวเองเนี่ย
อาชีพเสริม
เดือนแรกที่ขายเท่ากับเงินเดือนที่เราได้รับเลย
หนึ่งสาขาถ้าสิบสาขาจะเป็นยังไง
ทำไมต้องเป็นบ้านไร่กาแฟแล้วไร่แบบไม่ใช่สลายไม้มารายนะเป็นไม้ม้วนด้วยอันนี้พี่สายชนคือตั้งใจเลยหรือว่ายังไงครับ
ไม่ม้วนไม่ม้วน ตั้ง ตั้งใจ
ชื่อนี้
ตั้งใจเลยก็คือว่ายุคนั้นก็ทำธุรกิจก็ตั้งชื่อเป็นฝรั่งทั้งนั้นผมต้องตั้งชื่อไทยเพราะเรามาจากวิธีการคิดแบบไทยคือหาวิธีการคิดหาที่มาให้มันสุดท้ายต้องอะไรที่มันสะท้อนความเป็นไทยเพราะเราน่าจะเป็นแบรนด์ไทยเฮ้ยสังคมไทยคือสังคมการเกษตร
ครับ อืม อืม
เพราะนั้นคำว่าบ้านเนี่ยอบอุ่นไร่ไร่เสียงไร่นะ
อืม
คือความเป็นไทยอันนี้โดนผมมาจากครอบครัวที่ยากจนลำบากมาจากครอบครัวที่ไร้โอกาสเพราะฉะนั้นมันเหมือนถูกเผื่อใจไว้ตลอดปั๊มของคุณอนวัฒน์ขาวประทุมทิพย์ให้โอกาสคือไปที่ไหนเนี่ยมันเขาไม่ให้เขามองไม่ออกกาแฟสดคืออะไร
อืม ครับ อืม อืม
จากรังสิตถึงสระบุรีไม่ได้เลยยังจำได้ดีจริงๆอ่ะไปที่เจ็ตเจ็ตเนี่ยเขาดูเขาหนาแน่นเจ็ตก็บอกว่าเราเป็น
อ่า ครับ อ่า
firm จากต่างประเทศเขาบอกต้องทำต้นแบบผมก็ติดต่อตั้งแต่แยกรังสิตมาเส้นสายเอเชียจากสายเอเชียมาเพื่อจะมาหนองแซงอ่ะสุดท้ายได้ที่คลองเจ็ดพี่อนุวัฒน์ผมถึงผมถึงจำชื่อพี่เขาตลอดคนเดียวที่ให้โอกาส
ครับ ครับ อืม อืม แล้วพี่อนุวัฒน์เขาบอกยังไงอ่ะพี่หมายถึงว่าเขา say yes เลยเหรอหรือเขายังงงๆอยู่แต่ก็เอาลองดู
ทำ ทำอะไรกาแฟสด
อืม
กาแฟสดคืออะไรกาแฟปรุงสดเอาดิมันดีเองเป็นสาวนิดเหรอเออเออแล้วก็เอางี้ไม่ต้องมีสัญญาอยู่คุยง่ายไหมเออเออเอาเลยปั๊มพี่ใหญ่โตลองเลยเฮ้ยมันดีสนุกดีเอาเลยเฮ้ยสร้างเลยผมจะเร่งให้เสร็จปลายปีหนึ่งเดียวที่ให้โอกาสที่หาโอกาสแล้วไม่มีเพื่อนยุคนั้นเขาบอกเอ้ยอย่าไปทำทำแล้วทำสยามสแควร์นี่ถิ่นเรา
เอามันดีเออ อ๋อ เออเออเออ อืม
ตามที่ไปเรียนอเมริกามาเนี่ยมันไม่มีนะแบบเนี้ยบอกเออการที่ต่างประเทศไม่มีไม่ใช่ว่าประเทศไทยมีไม่ได้
อืมอืมอืม แล้วโมเดลต้นแบบที่อย่างพี่อนุวัฒน์เขาต้องการเนี่ยพี่สายชลไปได้แรงบันดาลใจมาจากไหน
หลังแรกเลยที่ปั๊มคลองเจ็ดอ่ะไม่ใช่ทรงนี้เป็นทรงกระท่อมไม้ทรงงามมาวันนี้ตั้งอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าเราอนุรักษ์ไว้ไม่รื้อด้วยยกมาทั้งหลังเลยแล้วก็เขียนเรื่องราวไว้ในแก้วถ้าอันแรกเนี่ยเขียนไว้เลยว่าการเกิดร้านกาแฟหลังแรกเนี่ยก็คือการนึกถึงยุคที่พ่อแม่ทำไร่ปอเป็นกระท่อมไม้
ครับ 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 อืม แต่ต้องบอกว่าในช่วงที่บ้านไร่กาแฟนี้สู่จุดสูงสุดนะครับคุณผู้ชม
อ่า พีคสุดน่าจะเป็นสี่ห้าแล้วก็รักษาสภาพมาจนห้าสิบบ้านไร่สิบห้าวันสาขาเดือนสองสาขาปีหนึ่งมันได้ยี่สิบห้าสาขาปีสี่ห้าคนเห็นว่าเป็นร้านในปั๊มแต่คนกำพวกหนึ่งก็บอกก็ร้านในปั๊มหารู้ไหมว่าร้านในปั๊มแต่มูลค่ามันสูงมากยอดขายมันสูงมากอินเทอร์เน็ตเข้ามาใหม่ๆเนาะปีสี่ห้ามันก็ดังเพราะฉะนั้นสี่ห้าคือบูม
อ่า อืม อืม ตอนที่ขึ้นสูงสุดนี่มีถึงหนึ่งร้อยสิบสาขาเลย
ฮะ ใช่ฮะ
ตอนนั้นเฉลี่ยปีหนึ่งยอดขายไงบ้างครับพี่
ใกล้ๆสองร้อยล้านเงินที่ได้เอามาพัฒนาเอามาพัฒนาคนค่าใช้จ่ายต่อบุคลากรในสูงคือเงินเดือนสูงมาแหละแล้วมีค่าอื่นอีกวันหยุดเขาเยอะวันคูณสองเขาเยอะเมื่อก่อนค่าแรงขั้นต่ำมันร้อยกว่าบาทเราสูงไปถึงสามร้อยนะถ้าตีกรอบว่ามีอะไรให้พนักงานบ้างก็เบ็ดเสร็จแล้วเราจะมีวันนักขัตฤกษ์ของเรามากกว่าวันทั่วไปเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งสามสิบกว่าวัน
ครับ อืม อืมอืมอืม โอ้นี่คือวันหยุดที่เพิ่มมาเลย
อ่า ก็คือโบนัสหนึ่งเดือนนั่นเอง
ส่วนใหญ่แล้วธุรกิจที่ทำมาแล้วมีหลายๆสาขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตกม้าตายเรื่องคนนี่แหละ
มันเป็นเรื่องยากที่สุดแต่ถ้าทำเรื่องยากได้แล้วมันจะขาดลอยจากคนอื่น
ครับ ย้อนนิดนึงครับพี่ขอไปสู่จุดที่ตอนนั้นอ่ะ
ฮะ
อ่า pain point แรกคือเรื่องของการเราถูกพูดง่ายๆเราถูกยึดทำเลที่เป็นทำเลทองละปั๊มน้ำมันแล้วมันมีจุดหนึ่งที่คน
อ่า
talk กันเหมือนกันนะครับพี่ก็คือเรื่องของราคาขายของแก้วกาแฟมันมีผลอะไรกระทบไหม
อืม อ่าจากหก มีผลกระทบหกสิบถึงแปดสิบแต่เราเราเลือกเส้นทางเนี้ยไม่งั้นวันนี้อยู่ไม่ได้เพราะต้นทุนเราสูงกว่าบริษัททั่วไปโดยค่าเฉลี่ยเกือบสองเท่าอ่าถ้าไปเทียบกับแบรนด์นอกก็ก็มีสองด้านก็คือทำไมต้องไปแพงเท่าเขากับกับคนที่เป็นกองเชียร์ก็ทำไมล่ะทำไมแบรนด์ไทยมันมีปัญหาตรงไหน
อ๋อ อืม <laughs> มีสองด้านนะโอเค
อ่าจากนั้นแล้วก็ปัจจุบันก็ยังใช่ว่าบ้านไร่กาแฟเนี่ยอยู่ในแบรนด์ไทยที่แพงที่สุด
เออถูก ตอนนั้นสมัยนั้นคำว่า Franchise เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคนไทยรู้จักกันหรือยังเพราะในจำนวนจุดที่เราไปสูงสุดหนึ่งร้อยสิบสาขานี่คือเป็น owner คือเราเป็นเจ้าของทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่มันจะมีคำว่า
อ่า ครับ
Franchise ออกมาแบบระแคะระคายคือเซเว่นพอหลังจากเกิดบ้านไร่เนี่ยคนมาขอทำ Franchise Franchise ผมบอกว่าเราไม่มีความเชี่ยวชาญด้าน
อ่า
Franchise เลย Franchise คืออีกธุรกิจหนึ่งการดูแลการมีซอฟต์แวร์มีกระบวนการจัดการผมก็เลยออกใบใครจะสมัครเดี๋ยวผมจะสร้างระบบขึ้นมามันก็ประมาณเกือบพันคนอะตั้งไว้สี่แสนใครสนใจเอาแบบไหน
อืม ระบบ อ๋อ ลงมาเท่าไหร่ครับกี่ชื่อ
แปดร้อยกว่าชื่อ
แปดร้อยกว่าชื่อแต่เราก็ยังไม่ทำ
คิดว่ามันมีมูลค่าอยู่เราไม่ทำวันนี้เดี๋ยวมันก็ปรากฏในวันหน้าต้องมีระบบการจัดการแท้ๆ
ครับ ผม ท้ายสุดนี้สำหรับผู้ประกอบการนะครับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้วยธุรกิจ Franchise ด้วยเจ้าของคนอยากจะเริ่มธุรกิจอ่ะพี่มีข้อแนะนำเขาอย่างไรบ้างครับพี่
เราแนะนำก็ได้หลายระดับนะตามเส้นทางยี่สิบกว่าปีผมไม่ได้ทำได้สำเร็จหรือถูกต้องทุกเรื่องแต่ที่สำเร็จชัดๆก็คือการทำแบรนด์การดูแลลูกน้องยุติธรรมคือต้องไม่เอาเปรียบลูกน้องต้องเหมือนลูกอันที่สองที่เห็นก็คือว่าอันไหนที่เรียนรู้แล้วผิดพลาดก็ต้องรีบจบไปการเรียนรู้สำคัญที่สุดผมทำบ้านไร่ใบกะเพราดังต่อจากบ้านไร่กาแฟขยายพอขยายมาสระบุรีขาดทุนหยุดการเห็นเป้าหมายระยะไกลระยะใกล้สิ่งเหล่านี้สำคัญแต่สิ่งที่ผมใช้ตลอดก็คือพูดคำไหนเป็นคำนั้นไอ้ตรงนี้ทำให้เรามีจุดืยืนพูดคำไหนเป็นคำนั้นถ้าความซื่อสัตย์เนี่ยปิดท้ายเลย
ครับ ครับ อืม อ ม อ่า อ่า
คนเลวไม่มีมีแต่คนไม่ซื่อสัตย์
แหมสุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อยากให้พี่สายชนหยอดไปนิดนึงใครอยากจะมาเที่ยวตลาดโรงคั่วกาแฟพี่สายชนนำเสนอเลยมีอะไรบ้างที่นี่ครับ
อืม เอามาเจอกันได้นะ
อ่า
พื้นที่หกไร่เนี่ยคือสำนักงานบ้านไร่จะเห็นโรงงานที่โดนไฟไหม้ยังรักษาสภาพไว้ต่อไปจะเป็นพิพิธภัณฑ์ชิ้นใหญ่ถ้าเราฟื้นได้เร็ววันเนี่ยนะ
โอ้แจ๋ว แจ๋ว
ในพื้นที่นี้ก็พิพิธภัณฑ์ต่างๆก็ถูกกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่หกไร่และมีร้านกาแฟอย่างที่บอกร้านกาแฟหลังแรกของเราก็ของการเกิดของประเทศไทยนี่แหละ
ครับ อืม ครับ
มีโรงลิเกมีทุ่งมีต้นตาลมีบ้านผมบ้านเกิด
อ่า สัมผัสธรรมชาติแท้ๆอ่า
อ่า เออแล้วบ้านหลังแรกถูกสร้างขึ้นมา
อืม
มีสินค้าโบราณที่เราเรียกว่าตลาดโรงคั่วเพราะฉะนั้นถ้ามาเนี่ย
ครับ
จากกรุงเทพก็คือมาอำเภอหนองแซงตำบลนี้เขาเรียกตำบลหนองไฟโซ
ครับ นะครับคุณผู้ชมก็โอ้โหพี่สายชนต้องขอขอบพระคุณพี่สายชนเป็นอย่างสูงนะครับที่ที่ให้โอกาสนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Thai Franchise Center นะครับหรือว่า Thai Franchise Talk นะครับที่มาได้คุยกันสนุกสนานมากเรื่องราวนะครับเป็น Thai Franchise Talk ที่ปอกเปลือกแนวคิดการดำเนินธุรกิจ เอส เอ็ม อี Franchise นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้ผมและพี่สายชนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ